โจทย์บอกว่า f ใหญ่ of สาม มีค่าเท่ากับ สี่ f ใหญ่ of สี่ มีค่าเท่ากับ ห้า f ใหญ่ of หก มีค่าเท่ากับ แปด นะครับ แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้ฟังก์ชันมา f prime of สาม x เท่ากับ g of x บวก หนึ่ง ถามว่า integrate ของ gx dx จาก สอง ถึง สาม ได้เท่าไหร่ นี่นะครับ ทำไงดี อยากได้ gx โอ้ ต้องเปลี่ยนเป็น gk ก่อน gk ก็คือเทียบ x บวก หนึ่ง เท่ากับ k x เท่ากับ k ลบหนึ่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็แทนโดย f prime ใหญ่ prime of สาม x แทนด้วย k ลบหนึ่ง นี่ไง ทำให้เรารู้ว่าอะไรครับ g of x ก็คือตัวนี้ มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ integrate f prime ใหญ่ of สาม x ลบสาม ครับ ตรงนี้คูณเลขแล้ว dx ครับ แทนค่า u เข้าไปปึ๊บ เอา u เท่ากับ สาม x ลบสาม นี่แหละ diff u เทียบ x เท่ากับ สาม ครับ ก็แทนค่าเข้าไปก็เป็น f prime of u dx ก็คือ du เนี่ย สาม dx เท่ากับ du dx เท่ากับ du ส่วนสาม du ส่วน สาม ผลทางอนุพัฒน์ ตัวนี้ก็จะได้เป็น f ใหญ่ of u ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย สาม นั่นเอง แทนค่าเข้าไป บวก c ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็จะได้เป็นเอ่อ f of สาม x f of สาม x ลบสาม ส่วน สาม จาก สอง ถึง สาม แทนค่า สาม เข้าไป ได้เลยครับ สาม สาม เป็น เก้า เก้า หก f of หก ส่วน สาม สอง แทนเข้าไป f สาม f สาม ส่วน สาม แทนค่าจากข้างบน นั่นไงนั่นไง แปดลบแปดลบสี่ แปดลบสี่ส่วนสาม ตอบ สี่ ส่วน สาม นั่นเอง